สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดเมนูพี่น้องมื้อนี้ ปิ้งปลาปิ้งปลานิ่นพี่น้องแล้วก็สิมาเฮ็ดอ่า ห่อเนาะ
ห่อเมี่ยง
ห่อปลาห่อเมี่ยงปลาพี่น้องหลายๆคนพี่น้องตอนนี้กำลัง มาอยู่พี่น้องโทรนัดกันมาแล้ว โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง
ไม่ใช่กันพี่ไอ้ สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดปลาย่างเนาะปลาเผากินพี่น้อง
สลองเกี่ยวเขาแล้ว
ฉลองเกี่ยวเขาแล้วพี่น้อง
ได้ปลาคลามใหญ่
อันนี้ก็ บ่าวลาวเพิ่นเป็นคนซื้อมาเนาะพี่น้องหามาเกี่ยวซอยมื้อน่ะมั้ง
พิมพ์เลย <laughs> เพิ่นก็เลยซื้อปลามาย่างสู่กินวะ
ซื้อปลามาย่างกินพี่น้องมามื้อน่ะกินแกงหน่อไม้พี่น้องเพิ่นว่าเออโอกาสหน้าค่อยกินเพิ่นว่าเดี๋ยวก็มาฮอดมื้อนี้พี่น้องก็ได้กินสมใจพี่น้อง
<laughs> อ่า
เดี๋ยวสิมา
ปลาสามตัวพี่น้อง
เลย สามตัวพี่น้องบักใหญ่เลยพี่น้อง โตโลพุ่นนะเกือบโลเนาะ
อืม ตัวเกือบโล
นี่พี่น้องยัดเข้าไปสำได้สำหนึ่งพอ
หัวสีไฟ ทุบซะก่อนทุบมันหน่อยหนึ่ง
ถูกแล้ว
ทูบเลยเด้
ถูกแล้วสาวปิ่นบอกแล้ว ใบเอาใบมันมา เออ อันนี้มาใส่เหมือนกันล้างแล้ว
บ่าวทองเพิ่น สิย่างพี่น้อง มอบหน้าที่ให้เพิ่นไปเลย
<laughs>
ย่างกินอยู่เที่ยงไห่เที่ยงหน้าพี่น้องเลย ลมเย็นๆ
อันนี้หยัดแล้วเหรอบ่
หยัดอีกก็ได้
หยัดไปก่อน
ปูนาเอาได้ปูนาเอามันเต็มอ่องเลยเคยเห็นอยู่บ่ มันโตมันโต เอออยู่มันก็ร้อยปลายสองร้อย
เขาเผาเขาเผาอยู่ ห่านมันเขาบัดแสะเนาะ
เสะ
แสะเขาใส่เนาะ
เสะแล้วเขาก็ใส่ไอ้
เผาพี่น้อง
อืม ใส่เกลือหลายๆบ่
จะละลาย เข้มนอก
นัวใน
หวานใน
นัวใน
<laughs>
นัวในเข้มนอกนัวใน หวานใน
อืม
โอ้ยแมวกะ ชิด จู
<laughs> แล้วเขาเห็นเขาสิใส่เกลือละลาย เวลาเขาเผาเนี่ยมันสิเหลืองน้ำเกลือ
อืม
มันสิบ่ไหม้ ใส่เกลือลายเขาเห็น
เออ มันสิให้มันหมอยู่หั่นเนาะ
แม่น อ่า
ได้มาหิวอีก
โอเค เอาประหยัดเกลือเนี่ย เขายันเกลือบ่มีกิน
อืม <laughs> ยันอึดเกลือบ่
<laughs> ประหยัดเกลือแบบมือ บัดนี้
อย่างให้พี่น้อง ย่างปลานิลพี่น้องสลองเขามะเขาแล้ว หากระสลองนี่พี่น้องหากระว่าง
สามตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
สามตัวบางใหญ่หนึ่ง
โอ
โดย้สีมือบ่าวทองบรรณา
ย
ย่าง
ไอ้สิเป็นจังไดล่ะพี่น้อง
เอา อีกปีกหนึ่งพี่น้องให้มันทันกัน จังหน่อยกินจะสุกบ่ทันกัน
อ๋อเบิดเกลือหลายเติบ
<laughs>
พี่น้องเอ้ย
เบิดเกลือหลายเตอะเบิดเกลือถุงหนึ่งเอาเริ่มเลยพี่น้องเริ่มสีสันเริ่มมาแล้ว
พี่พี่พี่ มือยุ้ม ฮ้อนก็อด
เพื่อทุกคน
งานเพิ่นบ่งามเด้
ฮ้อนก็ฮดฮ้อนฮ้อนก็อดบ่เพื่อทุกคน
เออยันเพิ่นบ่งามพี่น้อง
เริ่มงามตัวนี้พี่น้องแหบแหบ แหบงามงามพี่น้อง
โอ้ หนาวกับสัตว์เกี้ยๆ ไปป้าแล้วนะ
อืมพี่น้องเอ้ยเริ่มคักเลย
เลี้ยงผักนะพี่น้องเอ้ย
ต้อง เลย โอ้
ไปทำการหายการพันทอดหายแค่ลืมคือ
อ่าพี่น้องนี่มาเฮ็ด อ่า แจ่ว ซีฟู้ดเนาะ
อันนี้สปินเห็ดแล้วล่ะ
นี่เฮ็ดแล้วเนี่ยอันนี้แจ่วหวานพี่น้องนี่
เจียวหวานใส่ถั่วลิสงพี่น้อง
ถั่วลิสงมันเฮาสิมา
เพราะว่าเอาใหญ่บาทเงิน
พันป่าพี่น้องเอ้ยนี่ผักเฮาครบแล้ว
จนว่าสิบ่มีชีวิตคนแล้วก็ยังขี้ที่อยู่
อ่ะ เอาพริกลงบานพี่น้อง
พริกกระเทียม
ว่าก็ติ้วสำหมูสำคู่บ่ว่าเนาะ
เขามึงบ่ตั้งมาอีกเลยจะเอามาเล่นลง
ปรุงพี่น้อง ใส่มะนาว อ่ะสุกแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี่ มันคักขนาดพี่น้องเอ้ย ลองบาสีทองพริก ห่อนวะ
ก่อนเนาะ
เออเตะพี่น้องเอ้ยมันคักเลยพี่น้องควัน
เอาเอาอีกมาไล่มาส่ง
มาพี่น้องมา
อืม
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้อง
ห่อนวะ
ฮ้อนฮ้อน
อ่ะลองจับเบิ่งถอยถอยถอย
อู้ปุ่ม
อืม
หม้อนี่มันจะสั่งขึ้น
โอ้ตัวตัวนี้ตัวนี้คือเปื่อยแท้เลยเอาทางนี้
แม่น
อืมพี่น้อง
เกลือไว้ด้วยตัวนี้
สุกเลยพี่น้องหอมๆเลยพี่น้องมัน
ยังมี
ยังเหลือปิ้งพี่น้อง
เขาแถม
มืดเว้ย
มืดบ่
เออมืด
ได้อยู่
หอยมันก่อนนั่ง
นี่พี่น้องมา
โอเคไปยังมืดโอเคแล้ว
อือหือ
เอาไว้ไม่ได้
อืม
อืมพี่น้องหอมคักเลยพี่น้อง
หอมเด้
พอกินอิ่มแล้วเวลาที่ยังไม่ก็กินหลอดอิ่มแล้ว
พี่น้องอยากกันมาหาบ่าวบ่าวทองวันหน้าเด้
อย่างคัก
อย่างคักอย่าง เฮ็ดคักทุกอย่าง
เอาท้องมาหน้า เอาไก่มาอบเตาเด้อ
<laughs> มาทองวันนา
เอาลงไปเลยเหียนเอาไป
ได้ซื้อมาเด้อบ่าวดาว
อืมเดี๋ยว
เอาไก่มาท้องมาหน้าแล้วเผื่อน่ะว่าอบเตาจ่า
ตารางบ่ ตัวนี้ตารางนี่เนาะ
ตัวนี้มันสิข้ามไปเห็ดแต่สุกอยู่
อยู่ได้
มื้อนี้บ่ดาวมาพอดีวันนี้
เอาเฮียไปตาราง
เฮ้ยช่วงมันทอดนะเนาะ
สบายดีไหมน้อง
แวะย่างป่า มื้อนี้ครอบครัวครบพี่น้องมื้อนี้
มาพักนี่ที่เหียนอะ เอาพักเอาอันนั้นลงไปเลย
ทางสปินเราเฮ็ดเตรียม
เอาอัน นี่นี่เอาย่อลงไปเลยเอาไปใส่
นี่พี่น้อง ของแซ่บบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยกระปุ่นขาดบ่ได้
ขาดบ่ได้เลย
เอาใส่ใส่จานได้ปะ ในปลาใส่จานกระปุ่น
ไม่แมวกัน
ปิ้งปลาได้พี่น้องเลยแมวเลยสล็อตเลย <laughs> นี่พี่น้องปลาสามตัว มาพี่น้องบานนี่
มาพี่น้องมาบาทนี้
กินข้าวสามัคคีเด้อ
มามา
นี่เอามาขางนี่บัดนี้เออ
มา มา
นี่พี่น้องเฮ็ด
มาพี่น้องมา
เฮ็ด
จานเปล่าแล้ว
เฮ็ดสองผ้าพี่น้อง
สองผ้าบุเบิดกันพี่น้อง
เฮ้ย อย่าไปอีกเฮ้ย
มีบ่าวดาวบ่าวทองมานี่
รองคำ
บ่าวทองบ้านนาพี่น้องฝากติดตามซ่องเพิ่นได้อพี่น้องเด้อให้ ให้มันเป็นแก๊งเดียวกันพี่น้องครบทีมแล้ว <laughs>
ยังยุ่มเลย
ตอนนี้
เอาไว้ใส่ไหม
ซ่องสาวปิ่นกำลังหาทีมอยู่กำลังหาทีม
อืม
กูบ้านก็เฮ้ยเอาบ่อีกบ่
งานอยู่ ซ่องสาวปิ่นยังบ่มีทีมงานพี่น้อง
หา ปูแล้วก็มากินปลาเอาก็ได้
มาพี่น้องมากินกันกัน
เอาคุดกับปูมาคือได้กินป่าว่ะ
เฮ็ดเป็นมรณะ
<laughs>
ห้วยมันอยู่ห่วยเด้
มวยเนี่ยมรณะเล่าเพลงกันน่ะเป็นหลักเป็ดยังกินอันต้มไก่เด้
ไก่
เออ
อันนี้การเล่นก็ได้เอา
ตักเป็ดกินต้มไก่บ่
กินปลา
อันนี้ไปไปคุดปูได้กินป่า
มาเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง
อืม
เออตัวพี่น้องไอ้ปลาตัวมันใหญ่เลยได้
อืมมาพี่น้องมา แซ่บๆน้องกัน
อืม
นั่นน่ะน้ำกระปุ่นนะ
ของแสบบ้านนาพี่น้องเอ้ย โอ้
เอาไปลุ่มซะต้นต้นนี่ให้กินสามสี่คน
โอ้ย
เอามานี่ก็ได้
โอ้
เอาลงไปลุ่ม
พูดแล้วพอแล้ว
ให้ไปเบิ่งฟ้านั่น
อุ้ย
ฟ้านั่นพี่น้อง
เอาลงไปลุ่มแล้ว
ฟ้านั่นเป็นกินคักอยู่ด้วยฮะ
อืมเห็นไหมพี่ห้ามนะ
อืมอ๋อมักหัวแม่นบ่
บอกว่ากาไว้ก่อนมัน
<laughs>
แกะเด้ เฮ้ย
ปลาตกงาม
กินกระปุ่นสามัคคีพี่น้องเอ้ย
ให้ยังนะ เนี่ย เป็นสามัคคี
อื ม
ใส่ปลาไปจักหน่อย
อีกนังไม่ใช่มันติดเนี่ย
กินนัวเยอะซอปิ่น
นะ
ซีนนัวเยอะ
สุดยอดเลย
โอ้
หวานบ่
ฝีมือ
นี่ได้
ปลาสดเด้พี่น้องนี่เอาปลามาสดๆเลย
ตัวที่ชวนไปลงไปตึกอยู่ในน้องคนนี้แหล้ว
อืมก็แม่นเฮาใส่เบ็ดเบ็ดบ่บ่ได้เด้
ใส่ลงมาแล้ว
แต่ลองเนี่ยบ่กิน
ว้ายมันก็สลายกันเนาะ
มือเอาสิทธิ์มือเอาได้ตัวหนึ่ง
ไปยัง
ปลาตะเพียน
เอาพี่น้องมา
โอ้บรรยากาศ
แอดลงไปหนึ่งนะ
ขอโทษครับยกกินแล้ว
อืมอืม
เป็นไง
อ๋อ
ทำยังไง
เยี่ยม
เหมือนด้วยบาท
แซ่บพี่น้องครับ
อือหือบ่
บ่ใส่ต้นด้วยนะ
มันเนี้ยที่ร่องแก้วนี่เนาะ
เฮ้ยเพชรเลยตัวไหน
หืม
อย่าไปลองกับกระปุ้น
เจียวซีฟู้ดบ่
มีซองแจ่วพี่น้องเอ้ย
เจียวเจียวซีฟู้ดเจียวหวาน
เจียวก็ได้ บ่ได้อยากเผ็ดก็เพิ่มไปผสมกันไป
เออตัวเพชรแล้วมันมีรสชาติของกันได้
กระเพชรเนาะ
อ่ะ
มันก็สิแบบว่า
เอากินหลายคนเนาะเพื่อนบางคนก็มักหวาน
ปรุงหมักหวานกะ
มักหวานมักเผ็ดอืมมีเจียวหวานเจียวเผ็ดเนาะ
บอกกินกินใหญ่ กินแล้วหวานหมักเผ็ดๆเนี่ย
ปากเรากวางนี่
กัน
อืม
อืม
ชิมตัวนี้ก่อนเนาะ
อืม
เผ็ดบ่
อืม
อืม
เอาคำใหญ่
อ๋อคือยอดฮะ
เฮ้ยเอ๋
เผ็ดบ่
อืม
อ้าวพี่น้อง
เอาเอาเอาน้ำปลาเติมอ่ะ
อืม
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 น้ำปลาเติมแจ่วซีฟู้ด
อืม
น้ำปลาเติมให้เนี่ย
อืม
เกมเกมหอมมัน
มันจางบ่
เด็ด
ยอดพี่น้องยอด
เอาใส่ใส่ใส่ให้แน่
ผักหลายพี่น้องเว้ย
ให้นะ
แซ่บเลยมันนี่ มันได้กิน
ไม่ได้เบิดใหญ่เลยเบิดหรอ
สมบัติ
แข่งกัน
มาเบิ่งมุมนี่พี่น้องอืม
มึงขนาด
พี่น้อง
กูได้ก็เจ็บ
ให้รอ
คำใหญ่ๆเลย
เดียวยัง
มุมไก่
ให้แน่บ่ลุง
มันใส่มันใส่น้ำปลาแล้วมันจะเปลี่ยนรสชาติไหมผักกว่าเก่า
เฮ้ย
ผักเลย
โอ้
ใช่กับบ่
โอ้ยเสือเซฟซีมือกัน ซิมผ่านหมดละ
บุญท่านนี่อยากเบิดเด้อ
เดือดร้อน
โอ้แบ่งไปโลด
ไว้แท้
เอาไม่ปลาเนี่ย
ง่ายกัน
คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง
ปลาตัวสี่ของได้ใส่นอเนาะ ผักเลย
มากเลยกับแมวนี่
อืม
ไปหาอีกคืนไหน
หาย
เลี้ยงบ่อมันว่ะ
ถ้ามันว่าได้มึงนอนรับ
โอเคน้องเดี๋ยวตากล้องกินก่อนบัดนี้น้ำลาย
อืมน้ำลายไหลอ่ะ
ใหญ่แหละ เบิ่งแล้วก็น้ำลายใหญ่แหละตากล้อง โอ้แซ่บไปน้องไอ้เบิด
เพื่อสมุมีขาด
การเหี่ยแป
ความแล้ว
ปลาสามตัวเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
หลายคน <coughs> ปลาสามตัว ผู้ดีคักพี่น้องไอ้ผู้ดีอิ่ม อืม แซ่บ ไปให้ทางเบิดบ่ทางน่ะ
ยังไปละ
อย่างเงี้ยตามสุดท้ายพี่น้อง
ย่างบ่
ยังยังยัง
ทำอยู่ท่ายบ่อ๋อต้องคือมืดแท้นี่
อืมอืม อ่าจอด
ตามสุดท้ายพี่น้อง
จอดจอด
ยัง
อืม
เลย
ยังนี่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 
อ่า
เห็นมันมืด
เห็นป่ะนะเห็นป่ะ
แจ้งเลยนะ
กล้องมันบ่ โฟกัสตอนน่ะ
อืม
มืด
มันบ่ได้จังหวะมัน
บ่ได้จังว่ามัน
บ่
บอกได้บอก
กล้องแบบนี้สัญญาณกัน
โอเคพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องกินซุ่มๆกันแซ่บๆฉลองเขาไหม้พี่น้องฉลองเขาแล้ว
ฉลองเขาแล้ว
ยกโป้
<coughs> ไปแล้วพี่น้องสบายดี
ยกโป้ได้ไหม ยกโป้
สบายดี
สบายดี
สบายดี